เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าเนเธอร์แลนด์คือหนึ่งในประเทศที่ค่อนข้างปิดรับอาหารต่างชาติมากที่สุดในโลก แม้แต่อาหารจีนที่โด่งดังไปทั่วโลกก็ยังหยั่งรากได้ยากที่นี่ แต่มีรถขายอาหารเล็กๆ คันหนึ่งที่ขายโรตี ซึ่งเป็นขนมของไทย กลับสร้างปรากฏการณ์ต่อคิวยาวเหยียดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ชาวดัตช์หลายคนก่อนหน้านี้ยังเคยพูดว่า ประเทศไทยนะหรอ ที่มีแต่ทะเลสวยๆ กับอาหารเผ็ดๆนะสิ ร้านแบบนี้อีกไม่กี่วันก็คงเจ๊ง แต่ใครจะไปคาดคิดว่าตอนนี้ คนทั้งอัมสเตอร์ดัมกำลังแย่งกันกินโรตีใส่ไข่ของไทย และมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อพูดถึงเนเธอร์แลนด์ สิ่งที่ทุกคนนึกถึงคือกังหันลม ทิวลิป และชีส แต่คุณรู้ไหมว่าเนเธอร์แลนด์ยังมีอีกหนึ่งสถิติโลก นั่นก็คืออาหารนอกบ้านแพงสุดๆ ที่อัมสเตอร์ดัมแค่กินอาหารมื้อหลักดีๆ สักมื้ออย่างน้อยต้องจ่าย 40 ยูโร หรือประมาณ 1,600 บาท ที่สำคัญคือรสชาติก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น สิ่งที่น่าหงุดหงิดยิ่งกว่าคือพวกเขาไม่ค่อยสนใจอาหารต่างชาติ ท่าทีด้านอาหารของพวกเขาอนุรักษ์นิยมจนน่าตกใจ เมนูโปรดตลอดกาลคือขนมปังกับชีส เฟรนช์ฟรายจิ้มมายองเนส กินไปจนแก่ ความเรียบง่ายนี้ทำให้คนสงสัยว่าต่อมรับรสของพวกเขาเสื่อมไปแล้วหรือเปล่า อาหารต่างชาติหรอ ไม่ละขอบคุณ กลายเป็นคำติดปากของชาวดัชไปแล้ว แม้แต่ร้านอาหารจีนที่โด่งดังไปทั่วโลกก็ยังอยู่รอดที่นี่ได้ยาก ธุรกิจเงียบเหงาจนน่ากลัว ร้านอาหารหลายแห่งเปิดไม่ถึงปีก็ต้องปิดตัวลง เพราะชาวดัชไม่สนใจเลย จนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิปี 2023 ใกล้กับจัตุรัสเรมบรันต์ในอัมสเตอร์ดัม ก็มีรถขายอาหารเล็กๆ ที่ดูเรียบง่ายปรากฏขึ้น บนตัวรถมีตัวอักษรภาษาอังกฤษที่โดดเด่นเขียนว่า สยามโรตี และข้างๆ ยังมีตัวอักษรไทยแปลอยู่ว่า โรตีไทย เจ้าของรถคันนี้เป็นหญิงสาวชาวไทยอายุราว 30 ปี เธอชื่อมาลี เมื่อ 5 ปีก่อนเธอแต่งงานและย้ายมาอยู่กับสามีที่เนเธอร์แลนด์ และตั้งรกรากอยู่ที่นี่ สิ่งที่เธอคิดถึงไม่เคยลืมคือรสชาติของเมืองไทย ด้วยการยุยงของเพื่อนๆ เธอจึงรวบรวมความกล้าหาญซื้อรถขายอาหารเล็กๆ คันหนึ่งมา ตั้งใจจะนำวัฒนธรรมอาหารข้างทางของไทยมาให้ชาวยุโรปได้ลิ้มลอง ผลคือวันแรกที่เปิดร้าน บรรยากาศเงียบเหงาจนไม่อยากจะมอง ผู้คนที่เดินผ่านไปมาเมื่อเห็นป้ายร้านก็ทำหน้างงๆกันทุกคน ประเทศไทยนะหรอ เด็กหนุ่มผมทองคนหนึ่งถามเพื่อนข้างๆ อย่างสับสน ก็คงเป็นที่ที่มีแต่นักท่องเที่ยวกับชายหาดนั่นแหละ ไม่เคยได้ยินเลยว่าพวกเขามีอาหารเด็ดอะไร ฉันรู้แค่ว่าอาหารของพวกเขาเผ็ดมาก คนเดินถนนอีกคนแทรกขึ้นมาด้วยท่าทีดูแคลน สุดท้ายก็เป็นอาหารเอเชียอยู่ดี ฉันกล้าพูดเลยว่าของแปลกๆ แบบนี้อยู่ได้ไม่ถึงเดือน ที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือบางคนพอเห็นรถขายอาหารก็ส่ายหัวแล้วเดินจากไปทันที อาหารจีนยังไม่รอดที่นี่เลย แล้วนี่อะไร รสชาติแบบไทยก็คงเจ๊งเหมือนกันนั่นแหละ พวกผู้ประกอบการพวกนี้ไม่รู้หรือไงว่าคนดัตช์เลือกกินขนาดไหน เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงเก็บของกลับบ้านแล้ว มาลีอยู่ในรถขายอาหาร ได้ยินคำพูดเสียดสีเหล่านี้ก็รู้สึกเสียใจอย่างบอกไม่ถูก แต่เธอกัดฟันสู้ ตั้งใจเตรียมวัตถุดิบอย่างแน่วแน่ รอคอยลูกค้ารายแรกที่กล้าจะลองชิม ในที่สุดก็มีหญิงสาวดัชคนหนึ่งถูกกลิ่นหอมดึงดูดเข้ามา เธอเดินเข้ามาใกล้ๆอย่างสงสัยแล้วถามว่านี่อะไรหรอ เธอยกเมนูขึ้นถาม มาลีรีบแนะนำเป็นภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วว่า นี่คือโรตีค่ะ เป็นอาหารข้างทางสุดคลาสสิกของไทย เป็นแป้งบางๆ ทอดกรอบ สามารถเพิ่มไส้ต่างๆ ได้ตามชอบ ไม่ว่าจะเป็นไข่ กล้วยหอมหรือชีส มีครบทุกอย่างเลยค่ะ หญิงสาวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าราคาเท่าไหร่คะ 5 ยูโรค่ะ แค่ 5 ยูโรเองเหรอ เธอเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ แถวนี้แซนด์วิชชิ้นหนึ่งยังเริ่มต้นที่ 8 ยูโรเลยนะ เธอบอกว่างั้นแล้วสั่งโรตีใส่ไข่กับชีสมาลองชิม มาลียิ้มแล้วยื่นช้อนพลาสติกให้ หญิงสาวคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดสินใจใช้มือหยิบทานเลย
วินาทีแรกที่เธอได้กัดเข้าไป ดวงตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นมาทันที แป้งที่ทอดจนกรอบนอกนุ่มใน สีเหลืองทองอร่าม พอกัดเข้าไปก็มีเสียงกรอบดังขึ้นมา ไข่ด้านในนุ่มละมุน ผสมผสานกับความเข้มข้นของชีสทำให้หยุดกินไม่ได้ สิ่งที่ทำให้เธอตกใจที่สุด คือเนื้อสัมผัสที่พิเศษสุดๆ ด้านนอกกรอบ ด้านในเหนียวนุ่มนำมาซึ่งความรู้สึกสดชื่น เหมือนทานอาหารเช้าแบบตะวันตก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความซับซ้อนหลากหลายมิติที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อน โอ้พระเจ้า เธออดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา นี่มันอร่อยเกินไปแล้ว ปฏิกิริยาของเธอเรียกความสนใจจากคนรอบข้างได้ในทันที คนที่แค่เดินผ่านไปมาสองสามคนก็หยุดฝีเท้าลง มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ ชายวัยกลางคนหนึ่งถามอย่างครึ่งเชื่อครึ่งสงสัย หญิงสาวพยักหน้าหงึกๆขณะที่ยังเคี้ยวอยู่ จริงๆ ค่ะ ข้างนอกกรอบเหมือนมันฝรั่งทอด แต่ข้างในนุ่มหนึบ แล้วการจับคู่รสชาติก็สุดยอดมาก ชีสกับไข่ฉันเคยกินมาเยอะแล้ว แต่พอห่ออยู่ในแป้งแบบนี้มันแตกต่างไปเลย มันเหมือนเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเลยค่ะ ชายวัยกลางคนนั้นถูกพูดจนใจอ่อน เขาสั่งมาลองชิมหนึ่งที่ทันที พอกัดเข้าไปคำแรก สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความประทับใจทันที แป้งนี้ทำยังไงกันแน่ ทำไมมันทั้งบางทั้งกรอบ แต่ข้างในกลับเหนียวนุ่มขนาดนี้ มาลีตอบพร้อมรอยยิ้ม นี่เป็นแป้งโรตีสุดพิเศษของไทยค่ะ วิธีทำไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ ทั้งการนวดแป้ง การฟาดแป้ง และการควบคุมไฟก็สำคัญมากค่ะ ท่านผู้ชมครับ คุณเชื่อไหมว่าในสถานที่ที่แม้แต่อาหารจีนยังไม่เป็นที่นิยม กลับต้องมาทึ่งจนอ้าปากค้างกับโรตีไทยชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นนี้ บนใบหน้าของชาวดัตช์ปรากฏรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจแบบนี้เป็นครั้งแรก ในไม่ช้า หน้ารถขายอาหารคันเล็ก ๆ คันนี้ก็มีคนต่อแถวยาวเหยียด แทบทุกคนที่ได้ชิมต่างก็ร้องว้าวเป็นเสียงเดียวกัน ในย่านที่ปกติจะเงียบสงบของเนเธอร์แลนด์ ปฏิกิริยาแบบนี้หาได้ยากมาก รสชาตินี้มันยอดเยี่ยมจนบรรยายไม่ถูก ทั้งแปลกใหม่และให้ความรู้สึกคุ้นเคยและเป็นกันเอง คุณป้าคนหนึ่งพูดพร้อมรอยยิ้มหลังจากทานเสร็จ ฉันชอบที่สามารถเลือกส่วนผสมเองได้ เหมือนได้ทำอาหารเช้าของตัวเอง มีส่วนร่วมสุดๆ ชายหนุ่มคนหนึ่งกล่าวเสริม แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนติดใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความอร่อยของโรตีเท่านั้น ตอนส่งอาหารให้ลูกค้า มาลีจะถามอย่างใส่ใจว่า จะราดซอสไหมคะ หลายคนพอได้ยินก็สงสัยว่าซอสอะไร เธอจึงหยิบกระป๋องเล็กๆสองกระป๋องออกมาจากด้านหลัง กระป๋องนี้คือนมข้นหวานค่ะ เป็นซอสหยอดนิยมของไทย รสชาติหวานมันกลมกล่อมมาก ส่วนอีกอย่างเป็นซอสช็อกโกแลตค่ะ ลองชิมได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ มีชายหนุ่มชาวดัตช์ใจกล้าคนหนึ่งลองราดนมข้นหวานลงบนโรตีใส่ไข่ของเขา พอชิมเข้าไปหนึ่งคำ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่มันซอสเทวดาอะไรกันเนี่ย มันหวานมากแต่ทำไมกินกับโปรตีนเค็มๆแล้วเข้ากันขนาดนี้ สุดยอดไปเลย คุณรู้ไหมว่าปกติแล้วชาวดัตช์จะใช้เครื่องปรุงรสแค่เกลือ พริกไทยดำและมายองเนสเท่านั้น การได้สัมผัสรสชาติหวานมันที่ตัดกับรสเค็มแบบนี้สำหรับพวกเขาแล้วมันเหมือนกับการเปิดโตโลกทัศน์ใหม่ๆเลย ขณะนั้นเองก็มีบล็อกเกอร์อาหารคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาเห็นคนต่อแถวเยอะขนาดนี้ก็ได้สนใจ เดินเข้าไปซื้อโรตีมาหนึ่งชิ้น กินไปถ่ายรูปไปอย่างเมามัน แล้วก็โพสต์ลงอินสตาแกรมทันที พร้อมแคปชั่นว่า ค้นพบขุมทรัพย์ในอัมสเตอร์ดัม อาหารสตรีทฟู้ดรสเลิศจากประเทศไทยมาถึงแล้ว แป้งกรอบรอบกับไข่นุ่มๆ บวกกับไส้ที่เลือกเอง และนมข้นหวานสูตรลับ เท่ากับสุดยอดอาหารเช้า และทั้งหมดนี้ราคาแค่ 5 ยูโร โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป ไม่นานไม่กี่ชั่วโมงยอดไลค์ก็ทะลุพัน คอมเมนต์ก็หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดหย่อน ประเทศไทยมีของแบบนี้ด้วยหรอ ช่างมันเถอะ ดูจากรูปก็รู้แล้วว่าอร่อยแน่ แค่ 5 ยูโรเองหรอ ที่อัมสเตอร์ดัมถูกขนาดนี้เลยหรอ เจ้าของร้านทำการกุศลหรือยังไง พรุ่งนี้ต้องไปลองให้ได้ ผลคือวันรุ่งขึ้น คนต่อแถวหน้าร้านยาวกว่าวันแรกเสียอีก มาลียุ่งตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงบ่าย3ครึ่ง ไม่หยุดหย่อน จนแป้งโรตีหมดเกลี้ยง ต้องจำใจปิดร้าน กระแสความนิยมนี้ยังคงแพร่กระจายต่อไปบนโซเชียลมีเดีย ชาวเน็ตชาวดัตช์เริ่มพูดคุยกันอย่างบ้าคลั่งเกี่ยวกับอาหารรถเข็นลึกลับจากไทยนี้ อ๋อ ที่แท้ประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่อาหารเผ็ดๆหรอ ได้ยินมาว่านอกจากจะต้อนรับนักท่องเที่ยวเก่งแล้ว อาหารก็ยังสุดยอดขนาดนี้เลยเหรอ โดยเฉพาะนมข้นหวานนั่น มันเทพจริงๆ รสชาติแบบนี้ฉันไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเลย หนึ่งสัปดาห์ต่อมา สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นก็มาสัมภาษณ์ถึงที่ นักข่าวถามมาลีว่า คุณคิดว่าทำไมชาวดัตช์ถึงหลงใหลโรตีไทยขนาดนี้ มาลีคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตอบว่า อาจจะเป็นเพราะในโรตีมีสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยอยู่ เช่นไข่ ชีส แต่มีวิธีการกินที่แตกต่างไปจากปกติของพวกเขาโดยสิ้นเชิง ที่สำคัญคือสะดวก ราคาถูก และอร่อย แถมยังเลือกไส้เองได้อีก นี่มันตรงกับสไตล์ของชาวดัตช์ที่เน้นความคุ้มค่าพอดีเลยนี่หว่าคะ เมื่อพายุโรตีไทยพัดถาโถมอัมสเตอร์ดัม ร้านของมาลีก็มีคนต่อแถวยาวเหยียดทุกวัน แต่กุญแจสำคัญที่พิชิตต่อมรับรสของชาวดัตช์ได้จริง ๆ คือนมข้นหวานกระป๋องนั้นของเธอนั่นเอง วันหนึ่ง นักวิจารณ์อาหารฝีปากกล้าในท้องถิ่นก็มาเยือนด้วยตนเอง ชายคนนี้เอาใจยากมาก นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องปากจัดแล้ว เขายังเคยประกาศผ่านสื่ออย่างเปิดเผยว่า อาหารเอเชียไม่เหมาะกับคนยุโรป เขามาถึงหน้าร้าน สั่งโรตีใส่ไข่ธรรมดาไปหนึ่งชิ้น เขามองสำรวจขึ้นลงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็กัดเข้าไปอย่างระมัดระวัง แป้งนี้กรอบกำลังดีเลย เขาพูดไปเคี้ยวไป ความสุกของไข่ก็แม่นยำมาก ขณะที่เขากำลังจะวิเคราะห์ต่อ มาลีก็ยิ้มแล้วเตือนว่า คุณยังไม่ได้ลองซอสเลยค่ะ เขามองนมข้นหวานอย่างไม่แน่ใจ แต่ก็ลองราดลงไปเล็กน้อย พอสัมผัสลิ้นเท่านั้นแหละ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที จากความสงสัยเป็นความประหลาดใจ และจากความประหลาดใจกลายเป็นหยุดไม่ได้ นี่มันรสชาติอะไรกันเนี่ย เขาถามด้วยความตกใจ ทำไมมันถึงหวานขนาดนี้ และทำไมกินกับโรตีใส่ไข่แล้วเข้ากันขนาดนี้ มาลีตอบพร้อมรอยยิ้ม นี่คือนมข้นหวานค่ะ เป็นสิ่งที่คนไทยนิยมทานคู่กับโรตีกัน เขากัดเข้าไปอีกคำใหญ่ ๆ ราดนมข้นหวานไปด้วย กินไปส่ายหัวไป แล้วพึมพำว่า นี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ผมเขียนวิจารณ์อาหารมา 20 ปี ไม่เคยเจอรสชาติที่ผสมผสานกันแบบนี้มาก่อนเลย ปกติแล้วรสหวานกับรสเค็มมันต้องตีกันไม่ใช่หรอ แต่ทำไมที่นี่กลับกลมเกลียวเหมือนฝาแฝดเลย เขารีบหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเขียนทวีตทันที ผมต้องขอโทษผู้อ่านทุกคนอย่างเป็นทางการเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมมีอคติกับอาหารเอเชียมากเกินไปจริง ๆ โรตีจากประเทศไทยชิ้นนี้ โดยเฉพาะซอสสวรรค์นั่น ได้เปลี่ยนนิยามของคำว่าอาหารเลิศสำหรับผมไปโดยสิ้นเชิง ชาวดัตช์ทุกคนรีบไปต่อแถวเลย นี่คือรสชาติสุดยอดที่ต้องลองสักครั้งในชีวิต พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็กลายเป็นกระแสฮือฮาทันที เช้าวันรุ่งขึ้น แถวหน้ารถขายอาหารยาวไปถึง2ช่วงตึก เรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นยิ่งเหลือเชื่อไปกว่าเดิม มีชาวเน็ตชาวดัตช์หลายคนลองทำเลียนแบบที่บ้าน หาคลิปสอนทำโรตีตามในอินเทอร์เน็ต แล้วเริ่มตามหานมข้นหวานในซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชีย หลังจากที่โรตีโด่งดัง อิทธิพลของมันก็ยิ่งแผ่ขยายออกไป แม้แต่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งในอัมสเตอร์ดัมก็อยู่เฉยไม่ได้ เริ่มพิจารณานำเข้าแป้งโรตีแช่แข็งจากประเทศไทย เพราะมีลูกค้ามาถามทุกวันว่ามีแป้งโรตีขายไหม ในที่สุด แป้งโรตีล็อตแรก 500 ห่อขายหมดเกลี้ยง ภายใน 3 วัน สิ่งที่คาดไม่ถึงยิ่งกว่านั้น คือแม้แต่ร้านอาหารท้องถิ่นบางร้าน ก็เริ่มนำโรตีสไตล์ไทยเข้ามาในเมนูของตัวเอง แล้วแน่นอนว่าแต่ละร้านก็มีการปรับปรุงให้เข้ากับท้องถิ่น เช่นใส่ไส้ไส้กรอกรมควันสไตล์ดัตช์หรือกูดาชีส กระแสความนิยมของโรตีพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสื่อต่างๆ ก็เริ่มให้ความสนใจในการปฏิวัติทางอาหารครั้งนี้ สถานีโทรทัศน์เนเธอร์แลนด์แห่งชาติ ได้จัดทำรายการพิเศษ สัมภาษณ์โดยพาดหัวข่าวว่า สยามโรตี รสชาติไทยที่พิชิตใจชาวดัตช์ เมื่อรายการออกอากาศไป ก็ยิ่งทำให้ชาวดัตช์อยากรู้เกี่ยวกับประเทศไทยมากขึ้น แค่โรตียังทำได้ประณีตขนาดนี้ ไทยต้องมีขุมทรัพย์อาหารซ่อนอยู่อีกเพียบแน่ ๆ ฉันค้นข้อมูลมาแล้ว ที่แท้ไทยยังถูกเรียกว่าสวรรค์ของนักชิมอีกด้วย มีทั้งต้มยำกุ้ง ส้มตำ ฉันจองตั๋วเครื่องบินไปปีหน้าเรียบร้อยแล้ว แม้แต่การบริษัททัวร์ก็มองเห็นโอกาสทางธุรกิจใหม่นี้ บริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวเอเชีย ได้เปิดตัวทัวร์ชิมอาหารไทยทันที และแทบทุกคนระบุเลยว่า ฉันอยากกินโรตีต้นฉบับ กลับมาที่อัมสเตอร์ดัม เรื่องราวการเริ่มต้นธุรกิจของมาลี กลายเป็นแบบอย่างให้กับคนไทยในต่างแดนจำนวนมาก คนไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์มา 10 ปี กล่าวด้วยความรู้สึกตื้นตันว่า เมื่อก่อนฉันบอกใครว่าเป็นคนไทย พวกเขาก็จะนึกถึงแต่ทะเลกับวัด แต่ตอนนี้พอพูดถึงไทย ทุกคนจะตื่นเต้นขึ้นมาทันที แล้วถามว่าคุณคือคนที่มาจากประเทศที่ทำโรตีนั่นใช่ไหม ของกินเล่นที่ดังมากๆนั่นน่ะ ก่อนคริสต์มาสปี 2024 เทศบาลเมืองอัมสเตอร์ดัมได้เปิดเผยข้อมูลชุดหนึ่ง ว่ารถขายโรตีของมาลีขายโรตีไปได้มากกว่า 10,000 ชิ้นใน 1 ปี ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของอาหารสตรีทฟู้ดยอดนิยมทันที มาลีให้สัมภาษณ์ในช่วงปลายปีพร้อมรอยยิ้มว่า ตอนแรกฉันแค่คิดอยากให้ทุกคนได้ลองชิมรสชาติบ้านเกิด ไม่คิดว่ามันจะสร้างกระแสได้ขนาดนี้ ขอบคุณชาวดัตช์จริง ๆ ที่ยอมเปิดใจยอมรับค่ะ ปีหน้าฉันตั้งใจจะนำของกินเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยมาเพิ่มอีก เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความหลากหลายของรสชาติแบบไทย จากประเทศที่โดดเด่นด้านการท่องเที่ยว สู่สวรรค์ของนักชิม ภาพลักษณ์ใหม่ของไทยในสายตาของชาวดัตช์ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยโรตีที่ธรรมดาแต่มัดใจเพียงชิ้นเดียว กระแสความนิยมของโรตีไม่ได้หยุดอยู่ที่การต่อแถวยาวเหยียดเท่านั้น แต่มันได้แทรกซึมเข้าไปในทุกห้องครัวของชาวดัตช์ในกลุ่ม Facebook และ Instagram ผู้คนเริ่มแบ่งปันรูปภาพโรตีทำเองของพวกเขา มีครอบครัวชาวดัตช์ครอบครัวหนึ่ง ถึงกับโพสต์วิดีโอตลกที่พวกเขาพยายามจะฟาดแป้ง และพลิกแป้งบนกระทะ ผลลัพธ์คือแป้งลอยไปติดบนเพดาน พร้อมกับแคปชั่นว่า มันยากกว่าที่เราคิด ขอยอมใจเลยกับคุณมาลีแห่งสยามโรตีจริง ๆ
มาลีเห็นความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะนำเสนอชาติจากบ้านเกิดของเธอให้มากขึ้น นอกจากเมนูโรตีที่คุ้นเคย เธอก็ได้เริ่มแนะนำของว่างไทยสองอย่าง คือขนมครกและหมูปิ้ง กลิ่นหอมของกะทิที่เข้มข้นจากขนมครก และกลิ่นหอมของเนื้อหมูย่างที่ชุ่มฉ่ำของหมูปิ้ง ได้ดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ขนมมะพร้าวชิ้นเล็ก ๆ นี่สุดยอดไปเลย พนักงานออฟฟิศหญิงคนหนึ่งอุทาน ข้างนอกกรอบแต่ข้างในนุ่มละลายเหมือนพุดดิ้ง รสชาติหวานเค็มผสมกันอย่างลงตัว หมูปิ้งก็ไม่น้อยหน้า ฉันไม่เคยกินหมูปิ้งที่ไหนนุ่มและรสชาติเข้มข้นขนาดนี้มาก่อน นักศึกษาคนหนึ่งพูดขณะกำลังกินไม้ที่3น้ำหมักหมูรสชาติพิเศษมาก มันไม่ได้มีแค่รสหวานอย่างเดียว แน่นอนว่าความสำเร็จของมาลีไม่รอดพ้นสายตาของคนอื่น ไม่นานนักห่างออกไปไม่กี่ถนนก็มีรถขายอาหารคันใหม่ปรากฏขึ้น พร้อมป้ายขนาดใหญ่ว่าแพนเค้กไทย พวกเขาก็ขายโรตีเช่นกัน แต่ใครก็ตามที่เคยชิมรสชาติของสยามโรตีก็สามารถบอกความแตกต่างได้ทันที แป้งของพวกเขาไม่กรอบพอ ไส้ข้างในก็ใส่น้อย และที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาไม่มีจิตวิญญาณในทุกแผ่นแป้ง ลูกค้าประจำของมาลีคนหนึ่ง หลังจากไปลองที่ร้านใหม่มาก็กลับมาบอกกับเธอว่า ฉันไปลองที่ร้านนั้นมาแล้ว เทียบกันไม่ได้เลย โรตีของคุณมีรสชาติของความใส่ใจ แต่ของพวกเขาเป็นแค่ของเลียนแบบที่จืดชืด แทนที่จะกังวลกับการแข่งขัน มาลีกลับมองว่ามันเป็นแรงผลักดัน เธอเริ่มแบ่งปันเรื่องราวเบื้องหลังของอาหารแต่ละจานมากขึ้น เมื่อทำขนมครก เธอก็เล่าให้ลูกค้าฟังเกี่ยวกับตลาดเช้าในเมืองไทย ที่ซึ่งเสียงของการหยอดแป้งลงในเตา และกลิ่นหอมของมะพร้าวอบอวลไปทั่วบริเวณ เมื่อย่างหมูปิ้ง เธอก็อธิบายถึงวัฒนธรรมอาหารริมทางของไทย ที่ผู้คนสามารถเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยๆได้ แม้ในระหว่างทางไปทำงาน นี่ไม่ใช่แค่อาหารนะคะ เธอบอกกับนักข่าวจากนิตยสารอาหารท้องถิ่น นี่คือส่วนหนึ่งของความทรงจำในวัยเด็กของฉัน เป็นรสชาติของครอบครัวฉัน ฉันอยากจะแบ่งปันสิ่งนั้นกับผู้คนที่นี่ค่ะ เรื่องราวของเธอได้เปลี่ยนสยามโรตีจากแค่ร้านขายอาหาร กลายเป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรม ผู้คนมาที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อกิน แต่เพื่อรับฟังและสัมผัส แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ในแอมสเตอร์ดัม ซึ่งมีชื่อเสียงด้านอาหารแนววิทยาศาสตร์โมเลกุล gastronomy ได้เปิดตัวเมนูของหวานใหม่ในร้านของพวกเขา โรตีสยามในรูปแบบใหม่ เมนูนี้ประกอบด้วยโฟมนมข้นหวาน เยลลี่ที่ทำจากแป้งโรตี และเกล็ดกรุนกรอบที่ได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงจากโรตีของมาลี เชฟใหญ่ของร้านอาหารยอมรับอย่างเปิดเผยว่า หญิงสาวเจ้าของรถเข็นคนนั้น ได้ทำให้เราเห็นว่ารสชาติที่เรียบง่ายที่สุด บางครั้งก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุด กระแสความนิยมได้พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการอาหารอย่างเป็นทางการ
เย็นวันนั้นหลังจากเก็บร้านเสร็จแล้ว มาลีก็วิดีโอคอลกลับไปหาแม่ของเธอที่ประเทศไทย แม่คะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงตื้นตัน พวกเขาเอาโรตีของเราไปทำในร้านอาหารที่หรูหราที่สุดที่นี่แล้ว แม่ของเธอที่อยู่อีกฝั่งสายน้ำตาคลอเบ้า แม่บอกแล้วไงว่าฝีมือลูกสาวแม่เก่งที่สุด แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะมาลี เรื่องราวของมาลีและสยามโรตีได้กลายเป็นตำนานในแอมสเตอร์ดัม เธอไม่ได้เป็นแค่คนขายของอีกต่อไป เธอกลายเป็นทูตวัฒนธรรมอย่างไม่เป็นทางการของประเทศไทย ผู้ที่ใช้เพียงกระทะและวัตถุดิบธรรมดา สร้างสะพานที่เชื่อมสองวัฒนธรรมที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันมากเข้าไว้ด้วยกัน ในช่วงปลายปี 2025 มาลีได้รับจดหมายจากสำนักงานนายกรัฐมนตรี เธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมเทศกาลอาหารนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดของเมือง ในฐานะแขกผู้มีเกียรติ เธอยังได้เริ่มมองหาสถานที่เพื่อเปิดร้านกาแฟเล็กๆ สยามโรตีคาเฟ่ของจริง ที่ผู้คนสามารถนั่งพักผ่อน เพลิดเพลินกับอาหารและเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย เมื่อมองดูแถวผู้คนที่ยังคงต่อแถวอย่างอดทนหน้ารถเข็นของเธอทุกเช้า มาลีก็ยิ้มออกมา เธอรู้ดีว่าการเดินทางของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น จากความคิดถึงบ้านเกิด เธอได้สร้างปรากฏการณ์ขึ้นมา พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังของอาหารสามารถข้ามผ่านทุกอุปสรรค ภาษาและความแตกต่าง และโรตีแผ่นเดียวก็สามารถเปลี่ยนมุมมองของโลกได้จริงๆ
ข่าวของหญิงสาวขายโรตีที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมเทศกาลอาหารที่ใหญ่ที่สุดของเมือง แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเงินกู้สำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และเงินเก็บทั้งหมดของเธอ มาลีก็ได้ทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง เธอได้พื้นที่อันอบอุ่นในมุมหนึ่งของย่านจอร์แดน หนึ่งในย่านที่สวยงามและเก่าแก่ที่สุดของอัมสเตอร์ดัม หลังจากใช้เวลาหลายเดือนในการปรับปรุงและตกแต่ง สยามโรตีคาเฟ่ก็ได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ ที่นี่ไม่ใช่ร้านอาหารไทยที่หรูหรา แต่มันให้ความรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเอง ผนังอิฐเก่าแก่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของฮอลแลนด์ ถูกประดับด้วยหมอนอิงผ้าไหมไทย รูปภาพขาวดำเกี่ยวกับวิถีชีวิตริมถนนในกรุงเทพ และโคมไฟทำมือ ในบรรยากาศอบอวลด้วยกลิ่นหอมหวานของใบเตย กลิ่นหอมมันของกะทิ และกลิ่นกาแฟที่ชงสดใหม่ เมนูก็ถูกขยายออกไปเช่นกัน นอกจากโรตี ขนมครก และหมูปิ้งแล้ว มาลียังได้นำเสนอเมนูใหม่อย่างกล้าหาญ ขนมเบื้อง ของว่างริมทางที่ประณีต ข้าวซอย ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ท้าทายสำหรับเมืองที่ไม่คุ้นเคยกับอาหารเผ็ด และแน่นอน ชาเย็นไทยที่มีสีส้มเป็นเอกลักษณ์ และรสชาติหวานมัน กลายเป็นเมนูฮิตอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน ผู้คนถือแก้วชาเย็นเดินเล่นไปตามลำคลอง ทำให้มันกลายเป็นภาพคุ้นตาใหม่ของอัมสเตอร์ดัม
อย่างไรก็ตาม การบริหารร้านกาแฟก็นำมาซึ่งความท้าทายที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ความท้าทายใหญ่ครั้งแรกของมาลี คือการหาวัตถุดิบที่มั่นคงสำหรับเมนูข้าวซอย ซัพพลายเออร์เจ้าประจำของเธอประสบปัญหาด้านการขนส่ง และเธอไม่สามารถหาพริกแกงที่มีรสชาติแบบดั้งเดิมได้จากที่ไหนเลยในยุโรป ด้วยความไม่ต้องการประนีประนอมกับรสชาติ เธอจึงใช้เวลาหลายคืนหลังร้านปิด เพื่อลองทำด้วยตัวเองในครัว เธอโทรศัพท์หาคุณยายของเธอที่เชียงใหม่ จดบันทึกทุกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในสูตรอาหารที่สืบทอดกันมาในครอบครัว ในที่สุดหลังจากพยายามมาหลายสัปดาห์ เธอก็ประสบความสำเร็จในการสร้างสรรค์รสชาติข้าวซอยแบบดั้งเดิมที่เธอเติบโตกับมันขึ้นมาได้ เรื่องราวของความทุ่มเทนี้ยิ่งเพิ่มชื่อเสียงของคาเฟ่ของเธอมากขึ้น การบริหารจัดการพนักงานก็เป็นบทเรียนใหม่เช่นกัน เธอต้องฝึกฝนพนักงานชาวดัตช์ของเธอ ไม่ใช่แค่เรื่องการชงเครื่องดื่มและการทำอาหาร แต่ยังรวมถึงวิธีการแสดงหัวใจของการต้อนรับแบบไทย รอยยิ้มที่อบอุ่นและคำทักทายสวัสดีค่ะที่เป็นมิตร สยามโรตีคาเฟ่กลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมเล็กๆ อย่างรวดเร็ว ในเดือนพฤศจิกายน มาลีได้จัดกิจกรรมเทศกาลลอยกระทง เธอได้เตรียมกระทงเล็กๆ ที่ทำจากใบตองและดอกไม้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้ลูกค้าได้ลอยในอ่างน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่หลังร้าน ภายใต้แสงเทียนระยิบระยับ ชาวดัตช์และนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ ได้ร่วมกันสัมผัสกับหนึ่งในเทศกาลที่สวยงามที่สุดของประเทศไทย ค่ำคืนอันมหัศจรรย์นั้นถูกบันทึกและเผยแพร่โดยบล็อกเกอร์ท้องถิ่น เป็นการแนะนำประเพณีอันงดงามของไทยให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น บ่ายวันหนึ่ง มีแขกพิเศษมาเยี่ยมที่ร้านโดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า นั่นคือเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮก ท่านได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคาเฟ่นี้มามาก และต้องการมาชมด้วยตนเอง เมื่อท่านก้าวเข้ามาในร้าน ท่านรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นมุมเล็กๆ ของประเทศไทยกำลังเติบโตอย่างแท้จริง และเป็นที่รักอย่างมากในอัมสเตอร์ดัม ท่านได้พูดคุยกับมาลีเป็นเวลานาน รับฟังเรื่องราวของเธอ ภาพของท่านกับมาลีในร้านกาแฟ ได้ถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางในชุมชนคนไทยทั่วยุโรป และเป็นความภาคภูมิใจร่วมกัน เรื่องราวปิดท้ายในเย็นวันหนึ่ง หลังจากลูกค้าคนสุดท้ายกลับไปแล้ว มาลีนั่งอยู่คนเดียว จิบชาเย็นช้าๆ เธอมองขึ้นไปบนผนังที่มีแผนที่โลกขนาดใหญ่แขวนอยู่ ที่ลูกค้าได้ใช้หมุดเล็กๆ ปักลงบนบ้านเกิดของพวกเขา หมุดถูกปักอยู่หนาแน่นทั่วยุโรป และมีบางส่วนจากทวีปอื่นๆ ด้วยซ้ำ เธอระนักรู้ว่า เธอไม่ได้สร้างแค่ธุรกิจ เธอกำลังสร้างชุมชน เป็นบ้านที่อยู่ไกลบ้าน ไม่ใช่แค่สำหรับตัวเธอเอง แต่สำหรับทุกคนที่ก้าวผ่านประตูนี้เข้ามา เธอยิ้มออกมาคิดถึงไอเดียต่อไปของเธอ ฉันเรียนทำอาหารไทยสำหรับเด็ก การเดินทางยังอีกยาวไกล และมันก็สวยงามเกินกว่าที่เธอเคยฝันเสียอีก